อิ่มท้องแล้วเดี๋ยวพี่พาไปนี่เลยสำหรับคนที่ช่วงนี้อาจจะมีอาการแบบ เมื่อยๆโอ้แต่ถ้าถ้าเมื่อยๆธรรมดาไม่แนะนำ
ค่ะ
ต้องแบบอาการหนักเลยปุ๊บแบบอาการแบบกระดูกทับเส้น
ยังไงคะ โอ้ อันนั้นคือมันไม่ใช่แค่ปวดเมื่อยนะ มันเจ็บเลยนะ
มันเจ็บเลย
ถ้าอาการมันแบบจี๊ดขึ้นมาเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวจะพาไปดูศาสตร์การบำบัดแบบโบราณที่เรียกว่าเป็นการจัดกระดูกด้วย
อืม
ผ้าดิบที่เป็นผ้าดิบห่อศพจริงๆมีศาสตร์นี้ด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูฮะเป็นอาอาจารย์ตู่เขาได้รับฉายาว่าว่าเป็นด็อกเตอร์สัปเหร่อ
ฮะ เผ็ด
ใช้ผ้าที่เป็นผ้าดิบห่อศพอ่ะ
โอเค
มาใช้ในตัวช่วยในการดึงกระดูกมารัดตัวรัดขารัดอะไรแบบนี้
ดึง แต่ หนูเห็นสีหน้าของพี่แล้วหนูกลัวเลย <laughs> ไม่กล้าแล้ว
สุดยอดหลายคนถามว่าได้ได้ลองจริงโอ้โหไม่เจ็บครับปุ๊กดูหน้าพี่สิ
มันเจ็บใช่ไหม จริงเหรอ
ไม่เจ็บ
แต่หน้า หน้าพี่นี่เป็นภาพที่มีเสียงออกมาแล้วนะ
คือเจ็บนิดเดียว
แต่เจ็บมาก เยอะเลย
คือเจ็บนิดเดียวนิดเดียวที่เหลือเจ็บมากๆเลยอ่ะ
เจ็บมากๆโอ้โฮ
นี่ฮะ อาจารย์ตู่กุศลเรนุนันท์ณอยุธยาเจ้าของฉายาด็อกเตอร์สัปเหร่อื
อ ม
กับศาสตร์การบำบัดจัดกระดูกแบบโบราณแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายแขนขาไม่มีแรงไปจนถึงเรื่องของกระดูกทับเส้น
ค่ะ อืม
อย่างที่บอกก็คือที่ต้องใช้ผ้าดิบห่อศพเนี่ยเป็นผ้าดิบที่ผ่านการฌาปนกิจแล้วนะอาจารย์คืออาจารย์ตู่เนี่ยเป็นเป็นสัปเหร่อ
อืม ค่ะ
มาสี่สิบกว่าปีก็มีความเชี่ยวชาญด้านนี้
อ๋อ
แล้วอาจารย์บอกว่าที่ต้องใช้ผ้าดิบก็คือเป็นเหมือน
นั่นน่ะสิ สงสัย
ผ้าดิบที่ผ่านการทำพิธีเนี่ยมันเป็นเหมือนผ้าที่ผ่านการพิธีบังสุกุลหรือว่าพิธีแบบพระสวดเนี่ย
อืม
ถ้าในความเชื่อนะครับก็เหมือนผ้าที่มันมีพลัง
อ๋อ
อ่าเอาผ้าเหล่านี้มาขอมาแล้วตอนที่เอามาก็คือมาทำพิธีเอามาซักก่อนใช่ไหมทำความสะอาดแล้วก็มาทำพิธีมาสวดมงสวดมนต์เพื่อจะเอาผ้าเนี่ยมาใช้เป็นส่วนประกอบในการจัดกระดูกอย่างที่เห็นนี่นี่เห็นไหม
ค่ะ อืม โอ้ ก็คือเหมือนจะต้องเอามาผูก
ใช่ใช่ใช่
เอามาพันเพื่อใน ใช้ในการดึงให้มันเหมือนกระดูกเราเข้าที่เข้าทางที่มันแบบพลิกไปพลิกมา
ถูก
หรืออะไรแบบ
บางคนเชื่อว่าผ้าดิบห่อศพที่ผ่านการทำพิธีเนี่ยมือการผ่านการทำพิธีสวดหลายต่อหลายครั้งเนี่ย
อืม
มันเหมือนเขาเรียกว่าเป็นการล้างสิ่งอัปมงคล
อืม
แก้คุณไสยได้บางทีคนที่เป็นเขาเชื่อว่าเฮ้ยบางทีโดนคุณไสยโดนอะไรมาหรือเปล่าก็เป็นความเชื่อแบบนี้เหมือนกันนะแต่อย่างที่บอกก่อนออกมาใช้ก็คือไปล้างทำความสะอาดแล้วก็
อ๋อ เหมือน
ทำพิธีแบบแช่น้ำมนต์ก่อน
เออ ดิฉันนึกถึงหนัง หนังเรื่อง Shutter เลยอะ
อืมอืมอืม
ที่ปวดบ่าปวดคอ
นัก แบบนั้นเลย
<chuckles> อะ ใช้อันเนี้ยแหละเป็นเรื่องของความเชื่อดู แล้วก็แบบเหมือนจัดร่าง
เออ
ระเบียบร่างกายใหม่
แล้วคนไปหาอาจารย์เนี่ยเยอะมากอาจารย์อยู่ที่อำนาจเจริญนะฮะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลอำนาจเจริญเลย
อืม
เนี่ยก็เปิดเป็นที่บำบัดรักษาคนแล้วที่สำคัญ อาจารย์เป็นจิตอาสานะครับไม่ได้เก็บเงินเก็บทอง
อืม ในการที่ทำให้ทุกคน
ใช่เพราะถือว่าคนที่มาเนี่ยคือเขาเจ็บเขาป่วยมา
โอ้โฮ อืม
ช่วยเขาได้ผ่อนคลายช่วยเขาได้ได้ได้หายความเจ็บปวดเนี่ย
แต่ดิฉันเห็นไม่มีใครยิ้มเลยนะคะ
แต่ดีแต่แต่แต่ดีขึ้นถามว่าดีขึ้นไหมคือมันน่ากลัวจริงเจ็บจริงแต่ว่า
<chuckles>
ด้วยศาสตร์ที่อาจารย์ใช้ดึงโอ้โห
อืม
แล้วมันโล่ง
คือตอนทำอะมันอาจจะเจ็บปวดไงช่วงที่แบบต้องดึงให้มันถูกท่าให้มันเข้าที่เข้าทาง
อืมอืมอืม
แต่ว่าพอแบบทำเสร็จแล้วมันโล่งเลยใช่ไหมพี่เจต
ใช่ใช่แต่แต่ละคนที่มาเนี่ยปุ๊กคนมาต่อคิวเนี่ยเยอะนะ
อืม
เพราะว่าอาจารย์อย่างที่บอกเป็นจิตอาสาอาจารย์ไม่ได้เก็บเงินเก็บทองแค่ค่าครูใครอยากจะช่วยใครอยากจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่อาจารย์ก็เอาเงินส่วนเนี้ยไปทำบุญต่ออย่างพี่มาเนี่ยเห็นคนเขาลองก่อนหน้านี้ไง
ค่ะ อืม อืม
โหจะลองดีปะวะ
แล้วเพราะว่าเสียงซาวมันมาก่อนแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้โหคนที่ลองก่อนหน้านี้ นี่อาจารย์มาเริ่มเลยบอกลองดูที่อาจารย์อาจารย์บอกใช่เลยเจษฎานั่งรถข่าวนานๆมันจะชาซีกเนี่ยครับคุณผู้ชมด้านหลัง
<laughs> อืม อ๋อโอ้
ถูกไหม
แค่จับอาจารย์รู้เลยว่าเราปวด อือ ตรงไหนกล้ามเนื้อมัดไหน
ใช่ใช่
อะไรยังไงมีปัญหา
ตัวจะ จับดูก็รู้ว่ามันตึงมากด้านหลังตึงขาตึงอะไรเงี้ยแล้วอาการอย่าใช่เลยเนี่ยพี่ต้องใส่ที่บล็อกหลังเห็นไหม
เออ อืม อื
นั่งรถนานๆมันมีอาการชาอาจารย์บอกต้องรีบรักษานะอาการแบบนี้ปล่อยให้ชาแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ม ๆ อืม
แต่ว่าย้ำว่าเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะ
อ่าแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็การรักษาเนี่ยมันก็ต้องอาจจะต้องควบคู่กับการรักษาทางปัจจุบันด้วยแต่นี่ถือว่าเป็นศาสตร์ทางเลือกที่เอามาให้ดูแล้วกันเนี่ยเนี่ยดูดิ
ใช่ๆ โอ้เห็นหน้าแล้วเจ็บแทนพี่เจต เลยอะ
แล้วท่า
เออ
ท่าแต่ละท่าที่อาจารย์ดึงอ่ะ
ค่ะ
โอ้โหมันเป็นเหมือนลักษณะเหมือนเหมือนเป็นท่าที่แบบว่าการสลัดกระดูกงู
อืมมีชื่อด้วยใช่ไหม?
เหมือน การสลัดแบบกระดูกงูที่อยู่ด้านหลังอ่ะโดยใช้ผ้าดิบเป็นตัวดึงหรือว่าตัวรั้งให้มันดึงอ่ะจังหวะนี้อาจารย์ก็จะท่องคาถาแล้วก็
เอ๊ย อืม
กึ๊บ
เหมือนบางทีเรานั่งนาน ๆ อยู่ผิดท่านาน ๆ ไม่ว่าจะเรื่องของการเดินทาง หรือว่านั่งหน้าคอมพิวเตอร์ในการทำงานท่าเดียวกันน่ะ
อ่าใช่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 
บางทีมันอาจจะทำให้เราแบบไม่รู้ตัวว่า เออ กระดูกเรามันแบบ <tsk> มัน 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 มันเกิดจากการที่เรานั่งนาน ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไปทับเส้นไปไอ้นู่นนี่นั่น ก็อาจจะต้องมาแบบเหมือนแบบมาคลาย มายืดมันสักหน่อย
โอ้โหแล้วแต่ละท่าเนี่ยโอ้โหหนักๆโหดๆทั้งนั้นคืออาจารย์บอกว่าไงป่ะ
อันนี้น่ากลัวมากเลยตรงคอเนี่ย
ตอนที่บำบัดนะปุ๊กอาจารย์บอกจะร้องดังเท่าไหร่นี่ร้องเลยแล้วพี่เป็นคนเสียงดังอ่ะพี่ร้องดังมากอาจารย์บอกร้องดังเท่าไหร่ร้องเลยแต่ขอให้ทำให้ครบทุกท่า
ร้องเลย อืม อ๋อคือ
โอ้
คือคุณต้องอดทนจนจบกระบวนการนะ
โหเจ็บมาก
ถ้าเกิดว่าคุณทำไป สอง ท่าแล้วคุณยอมแพ้ คุณอาจจะไม่หาย มันต้องครบเซตอย่างงี้
โอ้ ต้องลองครบครบก็
ตอนนั้นพี่เจตโดนไปกี่ท่า?
ครบกระบวนโอ้โหครบกระบวนท่าเลยครับก็ใช้เวลาประมาณสักประมาณสักสิบนาทีได้
อ๋อ
อาจารย์จัดหนักเลยจัดหนักเลยนี่จัดหนักเลย
ไม่นานๆ <chuckles>
นี่แต่ว่าต้องย้ำแบบนี้ว่ากว่าจะได้แบบนี้มันต้องผ่านการฝึกฝนจนชำนาญนะครับที่สำคัญอาจารย์ย้ำนะครับว่าอาจารย์เนี่ยไม่ใช่หมอเทวดา
ค่ะ ใช่ๆ อืม
ที่จะรักษาให้หายทุกโรคทุกอาการเพียงแต่ว่าเนี่ยมันเป็นทางเลือกหนึ่งในการที่จะบำบัด
ค่ะ อืม
ให้อาการเจ็บปวดเนี่ยมันทุเลาลงด้วยที่สำคัญก็คือเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา
อืม ค่ะ
เรื่องของการเดินทางเรื่องของการใช้ชีวิต่
ใช
เนี่ย
อืม
มันจะได้ไม่เป็นหนักมากกว่านี้แต่ว่าถ้าใคร
ยัง
อยากจะลอง
อืม
ไปลองดูได้ครับที่อำนาจเจริญนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ แล้วมันดีขึ้นเลยไหมพี่เจต แบบว่าในระยะยาว หมายถึงว่าแบบหลาย ๆ วันผ่านไป อะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่ทำ
ก็ หลังจากทำวันแรกครับระบมเลย
อืม
เจ็บมากเพราะว่าจังหวะที่เขาใช้ผ้าดิบห่อ ดึงเนี่ยมันจะล้างตรงแขน
อืมๆ
แล้วล้างตรงขามันก็เจ็บครับแต่ว่าถ้าความเชื่อส่วนตัวนะครับก็รู้สึกว่ามันมันเบาขึ้นมันทุเลาขึ้นมันเหมือนมันคลาย
อืม อืม
กล้ามเนื้อหรือว่าอะไรตรงเนี้ย
อืม แต่อย่างน้อยก็เขาได้ชี้แล้วว่าตรงไหนมันเกิดจากอะไรยังไงเราก็ต้องไปปรับจากเรื่องของพฤติกรรม
ดีขึ้น ใช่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 
หรือถ้าเกิดว่ามัน มัน มันเป็นเรื่องของ เอ่อ สุขภาพจริง ๆ อาจจะต้องไปควบคู่กับทางแพทย์ว่า อะ มันเกิดจากอะไร ต้องมียาร่วมด้วยไหม หรือบางคนถึงขั้นต้องผ่าตัดเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของกระดูกอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นหนัก ๆ อะ อืม
เอออ่ะอาจารย์อยู่ที่อำนาจเจริญนะครับอาจารย์ตู่จัดกระดูกที่อำนาจเจริญผมทิ้งเบอร์ไว้ได้ไหมเผื่อคนจะถามบางคนถามเข้ามา
โทรถามเออโทรถามทาง
ในแฟนเพจเยอะเหมือนกัน
โทรถามอะไรอย่างงี้นะ
อ่ะศูนย์แปดหนึ่งครับเก้าเก้าเก้า สองเก้าหนึ่งสามนะครับอ่า
ค่ะโอ้โฮ เดี๋ยวคิวอาจารย์จากที่ยาวอยู่แล้ว ยาวยิ่งกว่าเดิมอีกเลยนะคะ แล้วก็คงจะเสียงดังสนั่นที่รักษาเลย
อาจารย์อาจารย์มองอย่างนี้อาจารย์มองว่าการที่ช่วยคนเนี่ยมันเป็นเหมือนงานศิลปะ
อืม
เพราะอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องของการทำงานศิลปะแล้วอาจารย์เขามีความสามารถก็คือเป็นศาสตร์หรือว่าเป็นปราชญ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแทงใบลานหนึ่งเดียวในประเทศคืออาจารย์ตู่นะฮะคือเก่งมากเอาใบลานมาแทง
<gasps> หลากหลายด้านมากเลยเป็นทั้งสัปเหร่อทั้งแทงใบลาน
แทงเป็นรูปต่างๆใช่
ทั้งนวดจัดกระดูกก็ได้ด้วยโอ้โฮ
ถูกต้องถูกต้อง เออแล้วอาจารย์ก็บอกว่ามองว่าการที่ช่วยคนเนี่ยเนี่ยมันเหมือนงานศิลปะ
อื
อีกอย่างหนึ่งอ่ะย้ำเบอร์อีกทีศูนย์แปดหนึ่งเก้าเก้าเก้า
ม ค่ะย้ำไปอีกที
สองเก้าหนึ่งสามนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ตู่ด้วยนะคร
อาจดไว้ขอบคุณมากันะคะ
บ
อนุโมทนาบุญ เพราะว่าไม่เก็บเงินด้วย ก็คือเหมือนแบบ
ใช่ใช่ใช่
ช่วยทำบุญไปด้วยในตัวนะคะ
ถูกต้อง ครับ
โอ้โฮ ดีจริง ๆ เลย <chuckles> แค่ แค่ฟังค่ะ ดิฉันก็รู้สึกตัวเบาขึ้นมาเลย
ว่าจะให้ไปลองซะหน่อย
ไม่เอา ไม่กล้า
เห็นอาจารย์จะ
กลัว
อาจารย์บางช่วงก็จะเดินสายมาแถวๆนี้นะบางทีก็มากรุงเทพบางทีก็มาชลบุรี
อ๋อ อันนี้ต้องโชโทรเช็กกันหน่อย
ลูกศิษย์ลูกหาก็โทรเช็คเอาแล้วกันว่าอาจารย์มาแถวๆนี้หรือเปล่า
<chuckles>
ไปไหมล่ะจะฝากให้
ไม่กล้า เห็นหน้าพี่เจต ไม่เป็นไร ช่วงนี้รู้สึกว่าโอเคค่ะ ยังไม่ค่อยปวดเมื่อยเท่าไร อาการมันดีขึ้นมาในพริบตาเลยนะคะ
เออเนี่ย ทีมงานพี่พี่ถามเหมือนกันเอาอีกรอบไหมเออไม่เอาแล้ว
<chuckles>
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แต่ดีขึ้น แต่ดีขึ้นนะคะ อา ต้องลองเจ็บตอนแรกหน่อย แล้วเดี๋ยวก็จะสบายนะ
ใช่ใช่ ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ